ความเดิมตอนที่แล้ว
เกม Randomizer
Randomizer
ลุยกันเลยครับผม ไปเลย
ไปต่อ อี พี สองสวัสดีครับ
โอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในแมพ Randomizer เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน มาซึ่งคราวนี้นะครับ กดก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ยิงปืนใส่กันนะครับ ซึ่ง
ใครชนะสิบก่อนใครชนะ
ใครชนะสิบรอบก่อนนะครับชนะไป
ใคร ใครฆ่าใครฆ่าได้สิบสิบคิวก่อนชนะ
นะฮะ เออ ใช่ ใครฆ่าซีคิวก่อนชนะ โอเค ไปด้วยกัน โอเค โอเค โอเชโอเชโอเช
เฮ้ย
หาย ฮ่าฮ่านึกไม่ถึง โอเคมาหนึ่งคิวละ
เฮ้ยกูมีอิม กูมีอิม กูมีอิมโอ้ my god
หนึ่งคิวละ ตึงๆ
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย มันจะขึ้นมาข้างบน อุ้ย สองคิวแล้วตึงๆ
สองคิว
โอ้โห
มันไปมีคีย์บอร์ดด้วย
เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อเจอแล้ว
เจอแล้ว เจอชิบหายแล้วมันมีมือยิงรัวๆ มันคีย์บอร์ดเหรอมันคีย์บอร์ด โอ้ my god โอ้
ก่อเหตุการณ์กบฏการณ์
กระโดดแล้ว หมด
ไม่เห็นมีเลย
ทีโพสตกโลกแล้วอีก
และ
สปีดปะ ได้แล้วมั้ง
อือหือ
อยากให้มันจบในสองเกมงั้นเหรอไม่อยากเข้าไปแข่งอีกเหรอ
อยาก แล้ว อยากเรีย
มึงแค่นั่งเล่นเกมอยู่มึงเหรอไม่เป็นไร อืม อืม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  ตายเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยที่ผมกระจอก
แล้ว
เจอที่แบบแล้ว
กูยังไม่เห็นมันเลยยก โอ้ยแม่ไอ้เหี้ยปืน โอ้ยสัตว์แล้วกว่าจะยิงทีนึงมึงก็ต้องชักปืนทีนึงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ทางนั้นมายัดอ้ายทางนั้น ที่ไหน มึงอยากเล่นให้จบภายในเกมเดียวเหรอ
พี่จะพาน้องๆตายไปเที่ยว
เดี๋ยว เสร็จกูฮ่าคาบิคาเฟ่
I believe I can fly.
เยี่ยมอยากให้จบในเกมเดียวเหรอ ไม่ได้ตายเลยนะเนี่ย
นี่ผมนี่กระจอกมากเลยอ่ะ
นี่เรียนช้าเร็วอยู่ มีอยากให้มันจบในเกมเดียวอ่ะนะ กูยังยิงไม่โดนเลย
อืม
มึงเคยมึงเคยเห็นเนาะ มึงสำเนียงเนอร์อะไรอีก ไม่เดี๋ยว มึงหยุดใช้ปืนอีเหี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ผม
มีใช้อีปืน
กัง เรียกเขาได้แล้ววะ
คารัมบิดวิทคาราบ้า
อ่ะเฮ้ย ทุกคนผมตุย
อยากจะชนะอีกแม่ เจอตรงกลางอ่ะ พี่พาย ซิปเอ็กเตอร์
เย้ นี่ได้ หลอดก็เฮียแล้ว
เปลี่ยนกระสุนนะ เปลี่ยนกระสุนโคตรไว ชิบหายแล้วกูเสียปืนนี้ไม่ได้มันคือปืน เอส ซี โอ ฮะ เฮียทัว เย
ไอ้พี่ผมเลือดเหลือสองอ่ะ
้ อืม มาละ มาการต่อสู้ระหว่างดาบกับดาบ ทำไมมันหนีอ่ะ
ก่อนหน้านี้
ยิวเลือดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ภารกิจอะไรไปไหนอ่ะ มันไปไหนอ่ะ โกง ให้มันเติมเองไม่ต้องเติม
เรียบร้อย
เท่าไหร่แล้ววะ
แปดแล้ว
แป๊บ ไอ้เหี้ยฆ่าตัวตายกูแล้วฆ่าตัว มันซีบิกแบบโ
อะไร ช่างอะไรก็ได้อะไรก็ได้ไป
เดี๋ยวกูเจอกับแพนกวินจะเข้าแพนกวิน
พาจูว่าคลายไอไอ
ไอ้สัตว์
กันอะไรจริงอานูน
ไอ้สัตว์ โอ้โห
เฮ้ยทำอะไรตั้งใจแน่เลย
ก็มันชักก็มันชัก ตายแล้ว
อืมได้อยู่ก็นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย damage โคตรกระจอกเลยว่ะ เยี่ยมันได้คิว เอา เฮ้ยน้อยอย่างโกงอ่ะ สิบห้าโลค่าเลยค่ะ อ๋อ
อ่ะ เท่าไหร่ละสาม
มึงอะเก้าแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ยมึงอะ
แหม
มึงอยู่ไหนวะ มึงอยู่สีอะไรเนี่ย สีเหลือง ตอนนี้เอเคสิบสองแล้วเว้ยเอาดิ หายโอ้ไม่โดน อะไรวะ
อะ
ผมมา ผมผมผม ผมไม่ขอโทษ
เวน มาไม่เป็นไร
มันมีเอ็ม หายแล้ว มียิ้มไหมเนี่ยมึง ไม่มีด้วยสีเขียว พิกแอ๊ก กูบ้าแล้วมันอะ
อ่ะเฮ้ย อ่ะ
รีโวเวอร์คือ กูเล่นเรื่องนี้เล่นเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนี้
อยากให้มันจบภายในสองเกมจริงๆเหรอน้อง ค้างค้างค้าง ตาย
เอ้าอะไรวะ มาเล่นจริงจังแล้วอะ อืม
Yes
เอ้ยโกงเราเล่นเราเล่น
มีปืนอันนี้อันเดียวแม่งโคตรโกงเลย มันอยู่สีน้ำเงิน จะยิงทำไม
โอ้ไม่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 
ยิงทำไมมึงรู้ว่ามึงยิงไม่โดน โอ้ my god ตอนนี้ตายแล้ว มึงมายิงใกล้ๆกูเลยเหรอ ปืนย่อเลยเดี๋ยว ไป
เท่าไหร่แล้วแบบเฮ้ยรับไม่ได้มา
ตีตัวแล้วครับท่านผู้ชม
เราจะ
กูไม่อยากให้มันจบภายในไม่กี่เกมไง ภายในสองเกมกูอยากให้
อืม
เหี้ยอะไรเนี่ย
ชิบหาย
เออเก้าแล้ว
One two buckle my shoe อะไรวะ เอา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 
เอางี้ กูขีดได้คนเดียว มึงยิงกันทำไมในเมื่อมึงรู้ว่ามึงจะยิงไม่โดน เออไม่โดน ชิบหายแล้วไม่ใช่จะไม่
เย้ ชนะแล้ว
เปลี่ยนไปสิบห้านะคะทุกคน
เอ้ยไม่เอาโกง
ผมเปลี่ยนไปสิบห้าทุกคน
ทุกคนผมชนะแล้วตื้อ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 
แต่เพื่อความสนุกของทุกคนเราจะไปเล่นเกมสุดท้ายด้วยกันนะครับ
ใช่เพื่อความสนุกรอบซึ่งเกมสุดท้ายจะไม่มีการนับ
เออเกมสุดท้ายถึงหนึ่งมึงนับกูก็แพ้อยู่ดีถึงมึงนับกูก็แพ้อยู่ดี
โอเคไปวัดแม่ต่อไปเลยหายตัว
แต่แค่ผมอยากรู้ว่า
ตัวอย่างตอนต่อไป
ยินดีต้อนรับครับผม เบสเซอร์นะครับผม
กันเด้อ